อืมก็ครับก็จัดเต็มก็เป็นวันที่ก็ตั้งใจครับตั้งใจตั้งใจที่จะทําให้ให้น้องมีความสุขอืมก็วางแผนนู่นนี่นั่นอย่าเงี้ยครับไปค่อยจัดนู่นนี่เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยครับมพราะงั้นน้องว่าให้บงคัแฮปปี้ไหมครับแฮปปี้ครับแฮปปี้มากๆก็เป็นอีกวันหนึ่งที่คืออยากให้น้องจดจำแบบว่าเฮ้ยเราทําให้น้องแบบนี้ เราเราคือน้องขอบคุณยังไงบ้างไหมเห็นเห็นโพสต์แห่ยาวอะไรเงี้ยนตนอนรอบบอกเหน็นโพสก็บอกแล้วก็บอกขอบคุณกันปกติเพราะว่าหลังจากที่ผมเซ์ไลส์กล่องไปแล้วก็พาไปทานข้าวที่ลูกท็อปแล้วน้องก็ขอบคุณนะฮะก็พูดแต่าจะไม่มีทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นอไนะฮะก็ขอบคุณที่แบบอยู่ข้างๆางนะครับอืทำไม ้องตรใจที่รวมตัวกันครับแล้วก็เป็นสภตเป็นกล่องแล้วก็เปิดมาเนี่ยน้องก็ตกใจเหมือนกันอ๋อคืออะไรอยก่งลก็ก็วางแผนคือผมก็คิดไว้อะไรเงี้ยมันมันอยากให้น้องมีความสุขในวันเกิดมันไม่ใช่แค่คืออยากให้น้องรู้ว่าคนที่อยู่ข้างๆน้องเนี่ย ให้น้องมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อไปมันไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียวแต่มันมีคนที่คอยซับอพอร์ตคอยให้กำลังใจอยู่ข้างมีแฟนคลับมีแม่มีน้องมีเพื like. ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยวางแผนชวนเอ้ยแฟนคลับไปสัมผัสอืมอันนี้ร่วมมือกับพุทธการน้องใช่ไหมครับว่าย่งไงครับก็ร่วมมือใช่เป็นเหมือนเพื่อนน้องนะครก็เป็นเพื่อนสนิทน้องอยู่ในอยู่ในทีมงานคัมปิ้งค a มบี่เนี่ยครับก็แบบก็แบบว่าเฮ้ย เพราะว่าเขามีเซอร์ไพรส์ที่สยาัญจรตอนเช้าเป็นเหมาั้านคาเฟ่อะไรเงี้ยครับผมก็เฮ้ยเนี่ยคุยกับเพื่อนกับเพื่อนน้องว่าเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยพาแฟนคลับเนี่ยมาอีกที่นึงนะผมก็ไปเหมารถบัสแล้วก็พาแฟนคลับขึ้นมาแล้วก็ไปรออะไรเงี้ยสำหรับไอ้แบบว่าการจัดอย่างเงี้ยไปเลยคุณบอกว่าพวกเราเล่นใหญ่กันมากตัวเบสเองก็จัดใหญ่ให้กับตัวตรงๆด้วยเราสึกยังไงบ้างครับคือ คือมันก็พูดยากนะแต่ว่าแต่ว่าผมก็จะบอกอยู่ทุกครั้งอะไรเงี้ยผมแบบว่าไม่อยากให้คิดว่าไอ้การที่ผมมาจัดอะไรแบบเนี้ยในแต่ละครั้งแต่ละครั้งผมไม่ได้มานั่งกลางปฏิทินนะว่าแบบว่าเอ้ยวันนี้เนี่ยผมจัดอันนี้วาเลนไทน์ผมทําอันนี้ปีใหม่ผมทําอันนี้แต่ว่าในสิ่งที่ผมทําในแต่ละครั้งอ่ะผมว่ามันเกิดจากความรู้สึกของผมณโมเมนต์นั้นก่อนที่จะถึงวันนะแล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยอยากทําอันนี้ให้ผมก็ทําเพราะฉะนั้นผมว่าทาตามหัวใจตัวเอง แต่ไม่ใช่การแบบเซตเอาไว้ว่าแบบว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแพนเอาไว้ปีนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมันไม่ใช่แบบนั้นไงครับแล้วพอมันขขใหญ่ขึ้นสุกครั้งมันกดดันกับกกเทศกาต่อไปหรือว่าว<อ>ันนพิเศษมันมันก็ไม่ได้กดดันเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าปีหน้าจะต้องมีเฮ้ยมาดาจะเป็นการมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆส่วนตัวส่วนตัวเฮ้ยเนี่ยเบสพี่ซื้อให้นะแฮปปี้เบิร์เดย์แบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้มองว่า ซึ่ในอนาคตเฮ้ยมันจะต้องใหญ่กว่าน,นี้เฮ้ยอีกสองปีข้างหน้ามันจะใหญ่กว่าน,นี้มันไม่ใช่ครับแต่ว่าปีนี้เราก็จัดส้อยให้กับน้องค่อนข้างที่จะใช่ครับใช่ค<ช>่าแพงเหมือนกันทำไม<ช>ถึงเลอกชื่อของวัญซืิให้กับน้องครับคือก็ตัดสินใจตอนแรกว่าน้องอยากได้กระเป๋าแล้วก็คือเราก็เห็นน้องอ่ะมีเยอะแล้วมีเยอะมากๆแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ว่าซื้อมาให้เราจะถูกใจไหมเราก็เลยรู้สึกว่างั้นใส่ซื้ออันที่น้องสามารถเอาไปใส่ออกงานได้ แล้วก็เวลาไปออกงานก็จะได้เหมือนแบบว่าเฮ้ยมีคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยไปไปอยู่ด้วยเลยครับใช่ครับก็เลยกลายเป็นส้อยคอไม่มีไม่มีเราเราซีที่มันแก่กันมี้อีกมีครับมีก็คือมันก็มันเป็นเรื่องปกติอ่ะมันเป็นเรื่องปกติคือผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนทุกคู่ที่มันมีทะเลาะกันบ้างมีแฮปปี้บ้างแต่ว่ามันก็ต้องเรียนรู้กันไป ผมว่ามันยังมีอะไรที่เราสองคนมันยังต้องเรียนรู้กันอีกเยอะมันไม่ใช่แค่ว่าฮทะเลาะกันตรงนี้แล้วก็จะจบกันไปมันไม่ใช่ผมรู้สึกว่าการพบกันครั้งนี้ผมอยากให้มองไปถึงอนาคตแล้วก็พากันโตเป็นผู้ใหญ่พากันแก้ปัญหาที่เจอข้างหน้าว่าเฮ้ยเราจะรับมือกับมันยังไงเราจะจับมือกันอยู่ไหมเราจะเจอกับอะไรบ้างผมอยากให้ได้ ให้น้องได้เรียนรู้คอยสอนคอยบอกผมเองก็ได้เรียนรู้ด้วยเหมือนกันอย่างนี้คร<อ>ับพอเรื่องมันมีการได้คุยถึงมากขึ้นมาหลังจากที่มีครับมีครับเ,ออเป็นยังไงบ้างเขาคือน้องก็ค่อนข้างเข้าใจแล้วก็รู้แล้วแหละว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงนะไนเนานะเพราะว่ามันก็มีการพูดคุยกังเกิดขึ้นเพราะว่าตัวผมเองมันก็ทํางานหนะักทุกวันนี้ก็ทำเจ็ดวันอยนะ่างเงี้ยะแล้วก็นานๆานทีกว่าจะได้เจอน้อง แล้วก,การเจอเนี่ยผมไม่อยากเจอแบบว่าเฮ้ยเจอแล้วต้องทะเลาะก,กันงอนกันคือเจอแล้วก็อยากให้มีแต่ความสุขอะเอาเวลาที่ทะเลาะก,กันเนี่ยคือไปไปหาสถานที่ที่แฮปปี้ดีกว่าเฮ้ยไปกินทานข้าวกันไหมเอาเวลาเอาเวลาที่จะทะเลาะก,กัน ไปคิดในสิ่งที่มันจะทําให้เราสองคนมีความสุขดีกว่าพ่อกพ่อมาจะ่ะพูดในรายการแซวเล่นๆเลยนะคะเืง่งสินสอดขายเสให้ได้เก้าสิบล้านใช่ใช<อ>่เขาเขาก็แซวผมคือเขาบอกผมเอาไว้มานานแล้วแหละคือผมเปิดแบรนด์เสื้อด้วยตัวเองใช่ไหมก็ทําเสื้อเองนี่แหละทําเสื้อขายพ่อก็บอกว่าเนี่ยขายได้หนึ่งแสนตัวนะอืมถ้าขายได้ <c oughs> มาเลยขันมาดอะไรเงี้ยเก้าสิบล้านก็มันก็จะตกประมาณแล้วนครับเก้าสิบล้านแต่มันก็แซวแซผมว่า อะไรนะฮะต้องไหวไหมครับิบล้านไหวไหมเลยฮะก็ต้องช่วยผมซื้นได้เลยโอ้ยยกมากเลยนะ90ล้านเลยอ่ะซึ่งซึ่ง90ล้านมันก็อยู่ในมูลค่า1 1แสนตัวเนี่ยครับ1แสนตัวตัวละ799เลยงะฮะซึ่งผมก็ขายมาได้ต้องบอกว่า5 5พันได้แล้วมั้ง แต่มันยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับไม่ต้องเก่งครับมันยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์อีกเก้าหมื่นห้าครับผลิตยังผลิตให้ครบสิบเปอร์เซ็ตอนนี้เนี่ยครับก็ทยอยผลิตเพื่อผมครับเรื่องแบบจะแต่งงานกันจริงหรอมันก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าการขายเครื่องผมเนี่ยผมขายเพราะว่าผมมีความสุขผมขายไปด้วยมันก็เป็นเป็นเหมือนยอดที่มันทําให้เราได้ไปใช้ชีวิตต่อเราไปทาในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์เกิดขึ้นอะไรอย่างงี้ครับก็เลยขายเพื่อ ไปด้วยทํางานไปด้วยอย่างนี้ครับก็ไม่อยากให้มองว่าใก่เพื่อ,อน,นี่จะไปจบลงเอยที่แต่งงานเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของอนาคตอยากให้มองในะปัจจุบันมากกว่าแล้วก็ี่ความรักณนาะตรงเนี้ยเอาปัจจุบันก่อนแต่คิดว่าพ่อนอาจจะพูดเล่นขำๆแซวๆอีกนล้ลนครับคือพ่อก็พูดแซวๆครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วผมว่ามันก็เป็นการพูดคุยที่แบบว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปนในทิศทางไหนอะไรยังไงอย่างนี้มากกว่าแต่ว่า9 3สุดาพ่อก็แซวเล่นครับ ตรงๆแต่ว่ามันมีค no ลิปโบกพ่อเฟยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบกระแสค่อนข้างที่แบบดีแล้วก็ลบอะไรอย่างเงี้ยเราน้องยังมีแบบมีอะไรอยู่เพิ่มบางทีไปที่คนเข้ามาต่อว่าอะไรอย่างเงี้ยเอ่อผมไม่นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ณตรงนี้เนี่ยมันมันมีทั้งคนชอบและคนเกลียดคือเราเรามาอยู่หน้าจอแบบเนี้ยเราต้องยอมรับให้ได้เราไม่สามารถที่จะไปบังคับใครให้มาชื่นชอบเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็เฮ้ยผิดอะไรเราขอโทษผิดอะไรเราปรับปรุงผมเชื่อว่าเราถ้าเราแบบทําในสิ่งที่มันถูกต้องอยู่แม้ว่าใครจะว่ายังไงอะไรก็ตามนะผมว่าสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วถ้าเรายังยืนยันทําในสิ่งที่มันมันดีแล้วเราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเนี่ยผมว่าผมว่ามันก็จะไม่ได้ส่งผลเสียกับตัวเราเนาะ แต่ว่น้องไม่มีคิดที่จะฟ้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะคือ <c oughs> <ต>ไม่มีครับไม่มีคือผมก็เข้าใจคือผมอยู่มาห้าปีแล้วเนาะผมก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเฮ้ย <c oughs> มันมีแหละคอมเมนต์นี่นั่นแต่ผมก็ไม่อยากที่จะบางคนเขาก็เป็นเด็กบางคนก็เป็นเด็กมาคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ครับบางคนเขาก็ไม่ได้รู้เท่าถึงการไม่ได้ฟังข่าวที่จริงไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างเราก็บางครั้งเราก็เข้าใจเราฟังมาจากส่วนหนึ่งปุ๊บเราได้ยินเราก็คิดไปแล้ว อืมเราก็ยังเคยเป็นเลยเราก็มีเพราะฉะนั้นผมก็ค่อนข้างเข้าใจหลายๆทางครับก็ไม่มีการฟ้องอะไรก็พี่แต่ไม่ใช่ผมบอกว่าผมไม่ฟ้องแล้วโอ้มามากันเยอะอย่างนี้ไม่ใช่เลยครับคุณท่างจะไปสายลุยไงเขาก็อาจจะจะจัดการอะไรไงแต่ว่าตอนนี้น้องก็เริ่มปรับตัวน้องเริ่มเข้าใจนะครับน้องเริ่มปรับตัวได้แล้วเพราะว่าผมก็พยายามบอกน้องอยู่ว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้เราเป็นคนของประชาชนแล้วว่าเราก็ต้องมีคนชอบมีคนเกลียดนี่เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เฮ้ยเราต้องรับให้ได้แล้วก็เผชิญหน้ากับมันเนาะ อืโอเคครับก็จะผลิตคอนเทนต์ที่ดีมาให้หนูใส่เสื้อหนูไม่ใส่เสื้อหนูอาอันนี้มันเป็นคอสตูมจักมาเออเดี๋ยวเล่นเลยเอ๋อเขาเขาโคตรจริงจังเหรอโอเคขอบคุณครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแดว